ก็สวัสดีนะคะ นี่ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ เล็กนะคะในนามตัวแทนของอีแตนนะคะ ก็วันนี้มา อัปเดตนะคะ เรา ก็ขอเก็บภาพนะคะ กับในคลิปบรรยากาศการลุยงานนะคะ ในแบบขั้นตอนโหมดของการลุยนะคะ ทุก โครงสร้างของการจัดวางนะคะ ก็ ปกตินะคะ เราจะอัปเดตแต่ในช่วงของ รถที่สมบูรณ์แล้วนะคะ แต่วันนี้เราเดี๋ยวจะมา อัปเดตนะคะ ให้ชมถึงขั้นตอนการผลิตว่า โครงสร้างงานของเราในขั้นแต่ละขั้นตอนนะคะ เป็นยังไงก็ ฐานการผลิตของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่เล็กได้ตั้งนะคะหนึ่งร้อยสองหมู่สิบตำบลละหารอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็เป็น ภาพบรรยากาศนะคะของงานวัน วันอังคารนะคะ ก็วันนี้กับทีมช่างเรานะคะ ก็ลุยกันเต็มที่นะคะสำหรับ โหมดของขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในโซนของโหมดขั้นตอนการผลิตอยู่นะคะ เพราะว่าที่สำเร็จรูปนะคะ เราก็ ทำการส่งมอบให้กับทางลูกค้าไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้มีรถที่สำเร็จรูปนะคะ ที่ ได้จอดโชว์กัน เพราะว่าตอนนี้เราก็เร่งนะคะที่ การผลิต นะคะ ก็คือนะคะในส่วนของตัวโครงคัสซีของเรานะคะ แต่ละรุ่นนะคะ เราก็จะมีนะคะตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวแบบล็อกนะคะ คือไอเดีย ง่ายๆนะคะ แต่ว่าสร้างค่ามาตรฐานการผลิตของเราได้แม่นยำมากๆเลยนะคะสำหรับตัวฐานล็อกตัวเฟรมตัวนี้นะคะ ก็คืออ่า ตัวล็อกเฟรมนะคะสำหรับรถแต่ละรุ่นนะคะ เราก็จะมี เพื่ออะไรคะเพื่อที่เรา ติดตั้งเฟรมแล้วนะคะ ตัวโครงเหล็กของเราจะไม่มีการคด หรือเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการจัดวางชุดแหนบของเรานะคะ เราก็จะ ทำการวางแหนบบนนะคะ ก็คือเหล็กมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะตัดนะคะทำการประกอบชิ้นส่วนเฟรมนะคะ ที่ฐานการผลิตที่นี่เท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีการ ไปขึ้นรูปจากทางอื่นนะคะ แล้วก็เอามาผลิตสู่โหมดขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะขึ้นรูปกันตั้งแต่เหล็กตัว ซี ให้ที่ฐานการผลิตของเรา ทางนี้เลยนะคะ ก็ยังไงเราวันนี้นะคะตาม จะอัปเดตให้ชมนะคะ ถึงทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโครงคัสซีขนาดหกนิ้วนะคะ เป็นเหล็กรางน้ำหกนิ้วนะคะ แล้วก็เหล็กทุกเส้นนะคะ เราจะได้รับมาตรฐานมอกนะคะ จาก ในส่วนของตัวเหล็กนะคะ มาตรฐานทุกเส้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอะไหล่นะคะ เราก็จะจัดเตรียมไว้ นะคะ เพื่อที่จะขึ้นรูปกันต่อไป แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนอันนี้นะคะ เรามาอัปเดตกันก็คือจะเป็นโครงสร้างของในส่วนของชิ้นงานรถอีแตนหกล้อดัมนะคะ ก็ให้สังเกตก็คือขั้นตอนสเต็ปงานของเรานะคะ ก็คือ อะไหล่ทุกชิ้นนะคะ เราสามารถถอดยึดจากชิ้นส่วนอะไหล่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าถ้าอะไหล่ของเรามีปัญหานะคะ เราไม่ต้องไปตัด ห่าง ชิ้นเหล็กให้เสียเวลานะคะ เราสามารถอ่าถอดชิ้นส่วนก็คือน็อตนะคะ แต่ละทุกจุดของชิ้นงานนะคะ เราจะ มีรูปแบบการผลิตของเราในในส่วนของการจัดวางแบบนี้กับรถทุกๆคันนะคะคันนี้เต้านะคะ แหนบเราก็จะเสริมหนาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ เหล็กปูพื้นนะคะ สร้าง อ่าโครงสร้างนะคะ ก็คือแข็งแกร่งนะคะ รับประกันได้เลยว่าถ้าใช้งานไปแล้วนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับ รถแต่ละรุ่นของเรานะคะ เพราะว่าเหล็กทุกชิ้นที่เราใช้นะคะ อัดแน่นกันไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ไม่มีห่วงเหล็กเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเหล็กโครงคัสซีนะคะ เราก็จะมีตัวดามนะคะ ดามสามเหลี่ยมนะคะ ทุกจุดเลยนะคะสำหรับ รถอีแตนของเรา อันนี้ก็คือในส่วนของตัวงานเชื่อมนะคะ แนวงานจัดวางการเชื่อมนะคะ แล้วก็การ ตัดต่อชิ้นเหล็กนะคะ ที่ ลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ขัดไม่เขินนะคะ แล้วก็สังเกตดูอะไหล่ของเรานะคะ ตัวโครงสร้างนะคะน็อตยึดนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเพลาท้ายของ อีซู ร้อยสิบนะคะ แหนบเจ็ดเซนนะคะ เราก็จะเสริมหนาให้ด้วย สังเกตนะคะ เหล็กดามข้างในเหล็ก รองดำนะคะ เราจะมีเหล็กสามเหลี่ยมดามให้ทุกจุดเลยนะคะ แนวงานเชื่อมนะคะสำหรับรถของเรานะคะ จัดกันแน่นๆไปเลยนะคะ กับแนวโครงการ งานเชื่อมนะคะ หูเต้าแหนบนะคะ สังเกตดูว่าอ่าเราจะทำการเชื่อมนะคะ จากจุดด้านบนนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อถ้าบางทีแหนบมีปัญหานะคะ เราก็ไม่ต้องตัดห่างนะคะ เราก็สามารถอ่า ตัดเหล็กชิ้นด้านล่างออกนะคะ ก็สามารถติดตั้งระดับจัดวางใหม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ หูดำนะคะ แนวงานเชื่อมแบบนี้นะคะ จัดให้กับรถทุกๆคันนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้นะคะ ว่าระบบงานโครงสร้างของเรานะคะ ทุกจุดนะคะ คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะในส่วนของคันนี้นะคะ ก็คันนี้จะเป็นในส่วนของลูกค้าทางโซนพยัคฆภูมินะคะเดี๋ยวยังไงทางทีมงานเราจะเร่งให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางนี้นะคะกับทางพี่สมเด็จนะคะลูกค้าจากทางโซน สุรินทร์นะคะเดี๋ยวยังไงเร่งกันให้เลยเต็มที่นะคะ นี่แนวงานแนวงานเชื่อมนะคะ ภาพสดๆนะคะกับบรรยากาศการลุยของเรา แนวงานจุดเล็กจุดใหญ่นะคะเราก็จะให้ความสำคัญกันทุกๆจุดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของงานด้านล่างนะคะโครงคัสซีขนาดหกนิ้วนะคะคันนี้ ก็เหล็กฉากตั้งนะคะ เราก็จะใช้เหล็กฉากตั้งหนาสี่หุนเลยนะคะ ปากนกแก้วนะคะกับการจัดวางที่ลงตัวนะคะ ดูจากการวางชิ้นเหล็กของเรานะคะก็คือเหล็กจะอยู่ในค่าความสมบูรณ์นะคะก็คือเนื้อเหล็ก เป็นเหล็กเหล็ก แข็งนะคะ อันนี้นะคะแนวอันนี้ก็คือ เราอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มที่จะจัดวางนะคะก็คือ ตัวเหล็ก ดามนะคะ ซับ วางคัสซีนะคะให้สังเกตง่ายๆก็คือเหล็กฉากตัวนี้นะคะเราจะมีทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะด้านบนนะคะด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ใจนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ แล้วก็เด็กด้านในนะคะเราก็จะมีตัวดามซับให้ด้วยนะคะสำหรับเหล็กด้านใน และนี่ก็กำลังทำเตรียมนะคะจัดระดับการจัดวางเพื่อที่จะทำการวางตัวในชิ้นส่วนของกระโปรงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนในโครงการของลูกค้าจากทางบ้านกระเทียมนะคะสุรินทร์นะคะ แล้วก็อัปเดตกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของคันนี้นะคะก็จะ เป็นในส่วนของลูกค้าจากทางอำเภอ ท่ากันโทนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ระดับน้ำนะคะต้องอยู่ใกล้ๆตัวเลยนะคะ ก็นะคะวันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างก็มาอัปเดตนะคะ ให้ชมกันนะคะ ถึงขั้นตอนการผลิตของเรานะคะ ว่าเราอยู่ในโหมดของขั้นตอนการจัดวางแต่ละ step แรกขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ชมกันถึง การผลิตเลยว่ากว่าจะได้รถมาแต่ละคันนะคะ เราก็ต้องใช้เวลานะคะ กว่าเหล็กชิ้นหนึ่งจะตัดออกมาเป็นชิ้นงานได้นะคะ ก็ทีมช่างนะคะทำคนเดียวไม่ได้นะคะต้อง เราต้องร่วมมือแล้วก็ร่วมพลังกันนะคะ ถึงจะ ได้ผลงานดีๆออกมานะคะสู่มือของทางลูกค้าเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆความไว้วางใจที่ได้มอบให้นะคะสำหรับอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็เติบโตมาได้นะคะ ก็เพราะว่ามีลูกค้านะคะมอบความไว้วางใจให้นะคะ ทุกความไว้วางใจเราก็จะสร้างแล้วก็สานต่องานของเรานะคะ ให้คงค่ามาตรฐานการผลิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ เล็ก มาอัปเดต อันนี้ในส่วนของการ จัดวางนะคะ ก็คือเป็นตัวกระโปรงนะคะ ก็พร้อมที่จะทำลายแล้วก็ขึ้นรูปกันต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน ก็คือในส่วนของตัวกระจัง ทำไมถึงได้มีตัวชิ้นงานแบบนี้ออกมานะคะ เพราะว่าก็คือตัวกระจังนะคะ เราก็จะมีตัว นี่นะคะ เห็นเห็น เห็นเป็นเหล็กๆแต้มๆไว้อย่างนี้นะคะ มั่นใจได้เลยว่ากระจังของรถเราแต่ละรุ่นนะคะ ไม่มีเอียงไปตกทางซ้ายทางขวานะคะ เพราะเรามีแบบเฟรมนะคะ ที่คิดเองแล้วก็ออกแบบเองใช้งานง่ายๆนะคะ แต่ค่ามาตรฐานการ ผลงานออกมาก็คือสุดยอดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟรมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขาตัวรองทำกระจังนะคะ เพราะฉะนั้น เราพิถีพิถันในการผลิต ชิ้นส่วนของงานแต่ละชิ้นออกมานะคะ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของ การจัดเตรียมนะคะ ในส่วนของทางโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ดัมนะคะ แล้วก็เกียร์แล้วก็ชุดแหนบนะคะ ที่เรา เตรียมพร้อมที่จะทำการนะคะ อ่าสต็อกสินค้านะคะ สต็อกอะไหล่นะคะ เพื่อที่จะทำการผลิตในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นตัวเพลาท้ายคานหน้านะคะ ที่เรา กว่าจะเอามาขั้นลงมือผลิตนะคะ เราก็จะทำการขัดแล้วก็ล้างนะคะ ล้างเบรกทุกคันเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างวันนี้นะคะ ขอฝาก คลิปนะคะ ขั้นตอนการผลิตที่ฐานการผลิตของเรานะคะ วันนี้ทีมงาน เต็มที่เลยนะคะสุดสปีดกันเหมือนเดิมนะคะ ไป ก็คันนี้นะคะ ลูกค้าอีกนิดนึงนะคะ มาเพิ่มเติมกัน อ่าเป็นเพลา ล้อข้างขาดนะคะคันนี้ ก็เป็นรถรุ่นแรกๆนะคะ ที่อนันต์ได้ทำการผลิตให้ลูกค้ารู้สึกจะ สามปีกว่าแล้วนะคะสำหรับรถอีแตนรุ่นนี้นะคะบิ๊กจัมโบ้ของเรานะคะ เป็นกระบะไม้นะคะ วันนี้เราก็เอามาเข้าศูนย์นะคะซ่อมบำรุงกันไปนะคะ โอเค ฝากติดตามนะคะกับคลิปคลิปนี้ ฝากติดตามกับคลิปคลิปนี้นะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ใช้ประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิตให้รถ ของเรานะคะ ในแต่ละรุ่นนะคะ ก็ฝากนะคะคลิปนี้ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ